อันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบหวานจ่อย
ว่า
มันจอย
วันจอยคุณสงครามอ่ะเรียกว่าพาตัวเอง
มาอยู่ในโลกของเขา
ใช่
ใช
เอาเลยฉันใช้
่
คือ
คำนี้เลยคือนางอะหันมามองหันมามองน้องอายด้วยเหอะ
คิดถึงนี่นะ
แล้วก็
เขาไม่ถูกกันจริงหรือปะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เขา
เฮ้ย
ก็ไปดูกัน
ก็
เออใช่
ต่อจ้า
ไม่ถ้าเป็น สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ ป่านค่ะ
ปองค่ะ
ดีมค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสามคนในรายการโน
มโนแจม
เจ็บ
เย
เย่ กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า ไม่น่าเชื่อว่าผ่านพ้นมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบ
โอ้ my god วันนี้นะคะเราทั้งสามคนจะมา reaction กับซีรีส์เรื่อง
ราชาวิ
ราชาวิหคนั่นเองจ้า
ตัวเรื่องของราชาวิหคอะจริงๆเขาจะเป็นเซตเนาะที่แบบตอนแรกดีมเคยเกริ่นว่าแบบเออชื่อมันดูเศร้าอะไรเงี้ยเพราะว่าชื่อเซตเขาคือสิบสองเศร้าสิบสองเศร้าแต่ว่า
อืม สิบสองเศร้า
ประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างคะ
มันไม่ได้เศร้าเนาะ ก็จะมีตัวบัลลังก์ปักษานะคะแล้วก็โดนนในกรงขังแล้วก็ราชาวิหคค่ะ
ชื่อดูเศร้าไหมแต่ไม่เศร้าทุกคน
มันก็มันมีความแบบนิดนึงอ่ะเออ
เออมันก็มีเนื้อเรื่องคอนฟ lict ให้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออมันมันเป็นความรู้สึกเล็กๆ
อืม
แต่ว่า
ในความรู้สึกนี้รู้สึกว่ามันก็ real ดีนะแบบในแง่แบบว่าเออมันก็ต้องก้าวผ่านอะไรบางอย่างระหว่างแบบก่อนจะ
ใช่
happy ending อะไรแบบเนี้ยเออ
แต่ก็เหมือนอย่างที่ดีมบอกอ่ะ มันไม่ได้แบบชื่อชื่อมันอาจจะดูเศร้าแต่จริงๆมันคือเป็นแบบ
อืม
feel good นะ
ใช่เป็นแนว
happy ending
แบบเออ
เป็นแนว
ต้องบอกว่า
อะไรอย่าง
มหาลัย
เป็นบอกว่าเป็น happy ending ที่ไม่ใช่
นี้
bad end <laughs> ชื่อมันดูเหมือนจะ
yes
bad end เนาะแต่ว่า
ต้องแต่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าอ้าวมีเล่มพิเศษด้วย ถูกปะ
ชื่อเรื่องว่า
สิบสองรัก
สิบสองรัก
ยังไงล่ะ
อันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบหวานจ่อย
อ่ะวัน
มันจอย
วันจอยกูไม่รู้วันจอยแปลว่าดีหรือไม่ดี
เอาก็ต้องดีสิแบบหวานเจี๊ยบหวานจ่อยก็แบบว่าเพิ่มน้ำตาลให้กับคนอ่านอะไรแบบนี
โอเค
เอาพอพอพ้อเราจะมาเข้าเรื่อง
แต่ว่าวันนี้เราทั้งสามคนจะพาทุกคนนะคะ ไปดู อี พี หนึ่งพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยจ้า
อ้าวนั่นรุ่นพี่นี่
ไหนดิเอ้า
แล้ว
เอ้า
ขอโทษพี่
ไม่ ไม่ใช่อุ้ย
สวยเลยกาแฟน้ำหกใส่เสื้อซะได้
นี่คืออะไร
หลอกคนเมื่อกี้
เฮ้ย
ไม่คือเขาเขาตกหลุมรัก
ขอใจมากด้วยไอ้น้อง
เขาแอบยิ้มนะเมื่อกี้
ใคร
น้องคนนี้ไง
ใช่น้องง่าย
อ้าว ไม่ใช่รุ่นพี่เหรอ
เกลียดมากเอาจริงป่ะ
ทุกคนครับ เข้าห้องทดสอบได้
ก็คือ
ปีหนึ่งเหมือนกัน
ของนายก็ไม่แย่นะ
นายในอะไรขนลุก
ของมึงก็ไม่แย่นะ
สนิทเหรอมามึงกูอะ
ยังอ่ะ แต่ไกลละ
อันนี้คืออยากรู้จักเขาหรือเปล่า
สงคราม กูชื่อสงคราม
มันนี่หัวมาจากคำว่า
ใครอยากรู้ชื่อคุณ
สงคราม
ชวนก่อวอตั้งแต่แรกนะคะ
มึงวะ
แต่เขาล่อนะ
ผมเลือกหอสองครับ
โอ้โห น้องสงครามฉลาดเลือกขนาดนี้ ประธานหอสามเขาเสียใจแย่นะครับ
ที่ผมเลือกอยู่หอสองนะครับเพราะผมคิดว่าหอนี้น่าจะมีอะไรที่คล้ายกับผม ผมชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬา
ครับ
ผมว่าหน้าตาเป็นเพียงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก
เนี่ย
เอา
ดูดิมันพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้น
ผมหน้าตาดีอยู่แล้วครับ
เอาเลย
แล้วเพื่อนที่อยู่หอสามจะรู้สึกไงจ๊ะ
แต่ถ้าเกิดผมอยู่หอกีฬา ผมยังพัฒนาทักษะด้านกีฬาได้อีกครับ
เอาเลยไหม
หน้าตาดีแต่ถ้ามั่นหน้ามาก ก็ระวังโดนต่อยหน้าพังเลยนะ
เอ้า
ว้ายประธานหอสามแรง
น้อง
อุ้ย
ก็ไม่เลือกหอเขาไง
เอาเลย
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมควรมีร่างกายที่แข็งแรงตลอดเวลาไงครับ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่สงครามแม่งเจ๋งว่ะ
เผื่อถ้าเขาต่อย
เทเฮียอะไรปากดีชิบหาย
กูว่าดูยังไง
เออคิดเหมือนกันค่ะน้องไอ
มึงก็ไม่ชอบมันเนาะ
รู้นะเขาอยู่ทีมใครเราสามารถรู้เลยนะตั้งแต่ตอนนี้
มึงดูดิ เมื่อกี้พี่ประธานหอสองคนบนเวทีอะเกือบตี
ต้องค่ะ
ก็คือเหมือนที่เราไปตอนต้น
กันเพราะแม่ง
เออพูดถึงประธานหอ
ว่าถ้าเจอพูดอย่างนี้ฉันก็คงไม่ถูก
กูชอบพวกพี่เขาว่ะเป็นประธานหอแม่
ไม่ถูกโฉลกเหมือนกันตั้งแต่ต้น
น้องน่ารักจัง
งโคตรเท่ ได้มานั่งเก้าอี้เลือกน้องขึ้นปีสี่กูอยากมานั่งเก้าอี้เลือกน้องแบบนี้บ้างว่ะ
ใครจะเป็นก็เป็นไปเถอะ
ชอบ สบายกระเป๋า
กูไม่เอาด้วยหรอก
สีเสื้อน้องแต่แรกเลย
เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นานตอนนี้มึงกลายเป็นประธานหอสามที่ต้องมานั่งเก้าอี้เลือกเด็กเข้าหอแล้วนะ
ก็คือผ่านมาแล้วปีนะคะเพื่อน
มึงเงียบไปเลยทัดกลับไปทำงานของมึงไป
กูจำได้เลยปีนั้นมึงพูดว่าใครจะเป็นก็เป็น
นั่นไง เอออีกคนก็อยู่ตรงนี้ป่ะ
กูไม่เอาด้วยหรอก
ๆเป็นประธานหอสองเหมือนกัน
สุดท้ายมึงก็โดนเลือกเป็นประธานหอสาม
เขาเหมือนจะนินทาอีกคนเดียวอยู่ด้วย
เกี่ยวอะไร ได้แบบนั้นนะมึง
กรอกกรอกตากรอกตาแปลก
รำคาญ
ไอ้ห่าสองตัวนี้กัดกันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลยเป็นคนอื่นคงเป็นแฟนกันไปแล้ว
รู้ยังว่าโมเมนต์สร้างได้ด้วยใคร
เพื่อนค่ะ
แต่เขายิ้มนะ
คนรอบข้าง
แต่เขายิ้มนะคุณสงครามเขาดูชอบ
หรือว่า
มาดุมเจาะ
เขาเป็นแฟนกันหรือยังนะหรือยังไงนะ
นี่ว่าอย่างนะ
จีบกันอยู่นะ
ยัง ยังจ้า ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ครุ่นคิดแบบนี้ทำไมอ่ะ เป็นประธานหออยากได้รูมเมทเหรอ
ตีกันแล้ว
เสือก
โอ้ย
เอ้า
แพ้แล้วพานเหรอ
อันนี้คืออันนี้คือว่าสงครามหรือว่าเรา
ก็น้องเขามาอยู่กับกูเอง กูไม่ได้บังคับทำไงได้
กูไม่ได้แพ้
ว่าดีอยู่
น้องเขาไม่เหมาะจะอยู่หอกูต่างหาก
โทษที่เข้าไปสอดแทรกความสัมพันธ์ของสองคน
มึงก็ดูแลลูกหอมึงให้ดีๆแล้วกัน อย่าให้มันละลานหอกู
มึงก็ดูแลลูกหอมึงดีๆนะ อย่าให้มาอ่อยลูกหอกู
เอาเอ้ย
ประสาทงี่เง่า
งอแง
เอ้า
มึงว่าใคร
เป็นคำด่าที่น่ารักว่ะ
มึงพร้อมไหม พร้อม
โดน
พี่ไอ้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 พี่สอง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 
ขอร้องอย่าโยน
ไหวปะไอตัวก่อเรื่อง
ไม่ต้องมาซ้ำเติมมันเลย
เปล่ากูมาเก็บหลักฐาน
ฉันว่าเขาคิดอะไร
กูได้ยินมึงทุกคำพูดนะไอ้สงคราม
แล้วเห็นปะว่ากูทำอะไรอยู่อะ
Feeling something
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหก็บอกว่าอย่าไปแกล้งมัน
ใครวะ
พูดมา
หมายถึงว่า
อ้ายจะไม่งอแงกับสงครามอีกแล้วครับ
งอแงเฮียอะไร
อ้ายจะไม่งอแงกับสงครามอีกแล้วครับ
เร็วๆเป็นผู้แพ้ที่ดีหน่อยดิวะอ้ายจะไม่งอแงกับไอ้เหี้ยสงครามอีกแล้วไอ้สัตว์
ครับด้วย
ครับพ่อมึงอะ
เรียบร้อย
คือในตอนเนี้ย
มึงเล่นมันซะขนาดเนี้ย
น้ำลาย
พอใจมึงยัง
มาก
คนนี้ก็น่ารัก
น่ารักจัง อ้วกไหม
เมน
หน้าเหมือนอยากอ้วก
ว่า
มีน
กูดีใจนะที่มึงกลับมา
มองขาวจังเลย
อ่ะยังไง
อย่าหายไปไหนนานๆอีกได้ปะ
กูก็ต้องทำงานปะ
จงใจ
กู
อะไร
คิดถึง
สวีทกันดูแลเพื่อนตรงนี้ก็
ฉันว่าเขาตั้งใจเมื่อกี้เขาหันมามองเลย
โอ้ยดูน้องดิ
น้องสั่งเมาเลยจ้า น้องเสื้อสีแดงปะ
นั่นดิ หรือหอ
อ้าย
ไปทำหอ
จะไม่งอแง
เขาเคสก็สีแดง
เฮียอะไรวะเนี่ย
สงคราม
ถ่ายกูตอนไหนวะ
ดูคลิปแล้วไม่ตอบกูเลยนะ ไม่ตื่นมาซ้อม ระวังวันจริงจะไม่ไหวเอานะมึง
โคตรเฮียอะไรของมึงซ้อมเฮียอะไรวะ
อ่ะเนี่ยเขายังสงสัยไม่ใช่แค่เรา
ไอ้อ้ายฟื้นยังวะไอ้าย
เออ
ใช่
เขาน่าจะ
เข้าไปนะ
เขาน่าจะคีปในความเป็นเลือดสีแดงของเฮ้ยแต่เลือดกันสีแดง
ไหวปะมึง เมื่อคืนมึงทำอะไรไว้รู้ตัวปะเนี่ย
ทำอะไรวะ
แดกไปขนาดนั้นจำได้ก็แปลกแล้ว
มีอะไรวะ
มึงไปท้าประธานหอกีฬาไง
อย่าไปท้าเขาแข่งกีฬานะลูก
เฮ้ย
ฉันว่าน่าจะท้าแข่งกีฬา
คือมึงจะเอาชนะให้ได้เลยใช่ปะใช่ปะงั้นมึงมาแข่งกับกู
แข่งอะไรฉันว่าน่าจะแข่งกีฬา
ไอ้สงครามประธานหอสองกูอ้ายประธานหอสามขอท้ามึงแข่งบาส
นะ
อีราชัยมาเลย
ขอให้น้องอายโช
แต่ไปเท้า
หอกีฬา
หอ กีฬาแข่งกีฬา
กีฬา
เออ ก็ตัวใครตัวมันลูกไม่รู้แหละอันเนี้ยไม่รู้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวขอเป็นกำลังใจห่างๆ
ไม่แต่ตอนนั้นน้องน่าจะเมาปะ feel แบบ
เมา
ใช่แบบ
ก็ชอบมาว่าว่ามีดีแต่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เออให้มันรู้ซะบ้างว่าเราไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าแพ้มานี่คือ
เขินอยู่
ก็เอา
แต่แต่แต่พระเอกอ่ะ
เอาหน้า
คุณสงครามอ่ะเรียกว่าพาตัวเอง
มาอยู่ในโลกของเขา
ใช่
ใช
เอาเลยฉันใช้
คือ
่
คำนี้เลย
ชอบหรือไม่ชอบอันนี้ยังไม่รู้นะแต่ว่าคือพาตัวเองเวอร์อะพาตัว
จริง
อืม
เองเข้าไปอยู่แบบ
เหมือนแบบอะไรนะที่ไหนมีเธอที่นั่นก็ต้องมีฉันอะไรอย่างเงี้ย
นี่แกคิดอะไรปะเนี่ย นี่แกคิดอะไรหรือปะเนี่ย
ฉันว่าเขาคิดไงตั้งแต่ตอนที่ตรงใจพูดกับ
เออ เอา
แต่เหมือนคุณสงครามก็จะชอบคุณมีนนะ
อีกคนนึง
เออ
เหมือนจะ
ฉันว่าเขาไม่ได้ชอบเพราะว่าตอนที่เขาพูดตอนที่เขาพูดกับคุณมีนว่าแบบเออกลับมาแล้วอย่าไปไหนอีกนางหัน
เอา แต่เขาบอกว่าเขาคิดถึงนะเว้ย
แต่นางหันมามองนะนางหันมามองคุณอ้ายที่อยู่ตรงกลางอะ
บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์แบบว่าวงกลมสีรุงรัง
อืม
สี่คนสี่เศร้าจะบอกให้
ยังไงแต่มันแต่ฉากแต่ฉากนั้นน่ะฉันสงสารน้องอ้ายนะ
แต่ฉากนั้นอะ
คือฉันจะคิดว่าก็คือสั่งเมาไปเลยอะเอาจริง
หรือหรือแบบกระตุ้นกระตุ้นทำเพื่อแบบ
ฉันว่าฉันว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
นางทำเพื่อกระตุ้นเพราะว่าตอนที่
หรอ
มาดูตรงใจมาก
ดูเมื่อกี้ คือนางอะหันมามองหันมามองน้องอ้ายด้วยเหอะ
คิดถึงเนี่ย
แล้วก็
เดี๋ยวนะ
จงใจปะเนี่ย
กู
อะไร
คิดถึง
สวีทกันสุดๆดูแลเพื่อนตรงนี้ก็
ไม่
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบไหมคิดถึง
ไม่ได้อะ อินแบบคิดถึงคือสงครามแบบ
คิดถึงคือแบบคิดถึงจริงจังอะอินมากค่ะ
คือจะถุยใส่หน้าเขาเลยอ่ะ
อีกนิดนึงคือแทบทุ่มลงไปบนน้องอ้ายแล้วค่ะ
ทุกคนไม่เชื่อไปวนดูใหม่มาแกฉากไปอ่ะ
เออ
แต่ถ้าไปดูวนดูฉากใหม่เมื่อกี้ฉันให้ดูให้ดูน้องอ้ายจริงจังฉันว่านางน่าจะทำเพื่อแบบให้แบบให้น้องอ้ายรู้สึก
กระตุ้นเลยจ้ะ
ว่าแบบว่ารู้สึกไงกับตัวเองอะแบบอยากให้รู้ว่ารู้สึกอะไร
อืม
เพราะว่าอายนี่นี่นี่คิดว่าอายก็น่าจะมีความรู้สึกแบบลึกๆน่าจะแบบก็คงมีแบบเอออะไรกับชอบสงครามบ้างแหละ
ไอ้ อืม
เขาไม่ถูกกันจริงหรือปะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เขาก็
เฮ้ยเออใช่
ก็ไปดูกันต่อจ้ะ
ไม่ถ้าเป็นแต่ถ้า
ก็ไป
แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกกันแล้วเรื่อยมาตั้งแต่ปีหนึ่งยันมันยันเป็นประธานหอและอีกคนก็เข้ามาอยู่ในโลกขนาดนี้ฉันว่าก็ต้องมีจุดหนึ่งที่หวั่นไหวแหละเอา
อืม
สุดๆด่าเพื่อนว่างงแง
จริง
โอ้คือแบบคือคือนี่แค่มีความรู้สึกว่าเขาถ้าเป็นไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกันเลยอย่างเงี้ยแบบเราก็คงไม่ด่าเพื่อนว่าแบบ
น่ารักใช่ แล้วคือแบบเพื่อนด่าว่าไอ้ตืดเอ้ยไอ้ตืดแต่ยิ้ม
งงเงอย่างเงี้ยป่าวะ แต่นี่ตอบกลับไปว่าแบบแล้วก็เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยยังไงวะ
ครับ สาววายปะ
ตั้งแต่
ไม่รู้จาก
สาววายสมองไหล
ไม่รู้ว่าแบบจากคู่กัดเดี๋ยวเป็นคู่รักหรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องแบบ
เป็นสาววายชิปจนสมองใหญ่
ลองไปติดตามกันดูละกันเพราะว่าอันนี้เป็นแบบแค่แบบ อี พีต้น
แค่น้ำจิ้มนิดหน่อยของส่วนส่วนต้นๆที่เราเอามาดูกันอะไรเงี้ย
เออแบบ ใช่ เขาอาจจะแบบ
ใช่จ้า
ต้นร้ายปลายดีหรือเปล่า
สำหรับเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่ อีพีหรอคะ
น่าจะประมาณสิบ อี พี หรือเปล่าไม่แน่ใจยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะลองไปติดตามได้นะคะทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มนะคะทาง วี ที วี แต่ว่าถ้าสมมติว่าเออใครเนี่ยอยากแบบ เขาเรียกอะไรนะอยากอินก่อนฟินก่อนอยากรู้ก่อนว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมไปหานิยายมาอ่านกันได้นะจ๊ะมีมีอีบุ๊กไหมนะ
รู้ก่อน และมี
มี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 
สุดยอด
ถูกต้อง เลิศมากนะจ๊ะ
มีทั้งอีบุ๊กแล้วก็รูปเล่มเลยจ้าถ้าอ่านเล่มนี้จบอาจจะอยากอ่านเล่มอื่นๆในเซตด้วย
อืม
ก็เป็นได้
ก็สามารถไปตา
ฝากด้วยนะจ๊
ลอง
มหา
ะ
ชิม
ซื้อกันได้ใช่จ้า
ยังไงของนามปากกาชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ก็รับประกันความสนุกอยู่แล้วเพื่อนๆ
ถูกต้องจ้าแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง
ความฟงความฟรี
วี ที วี ด้วยนะคะสำหรับการ reaction ในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำไมเธอว่ายนานจังเลย
ตั้งใจ
เขาคนนะ
ใช่จ้าแล้วก็นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนของเรากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วมาพบกันใหม่
กระดิ่งกริ๊งกริ๊ง จะไปดูต่อ
อี พี หน้าใช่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 ถูกต้องอย่าลืมนะทุกคนสามารถติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้ทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มทาง
จะไปดูต่อ
วีที
วีที
วีนั่นเองจ้าไปแล้วจ้าเราสามคนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
วี บายบาย
ย